เห็นไหมครับ เห็นชัดไหม นี่ครับรากออกมาแล้วนะครับ นี่ครับรากออกมาแล้วแค่นี้ก็ปลูกได้แล้วนะครับ ก็ อย่างนี้นะฮะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ตัดแต่งกิ่ง ปักชำกิ่งนะครับ ปักชำกิ่งต้นราตรีนะครับ หรือว่า เราจะเรียกว่าวิธีการควบแน่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามานะครับ อันนี้คือต้นราตรีของผมนะครับ มันอยู่ในร่มนะครับ แล้วผม ก็ไม่รู้จักวิธีที่จะขยายพันธุ์มันจากเมล็ดนะครับ ผมก็เลย ต้อง ลองปักชำกิ่งดูนะครับ ตอนแบบแรกเราก็เลือกจากต้นนะครับ เลือกกิ่งเก่ากับกิ่งใหม่ก่อนนะครับ อันนี้คือกิ่งเก่า อันนี้คือกิ่งใหม่ กิ่งเก่าก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ กิ่งใหม่ก็จะเป็น สีเขียวๆนะครับ พอดีว่าต้นเนี้ยมันอยู่ใต้ต้นพุดนะครับ อันนี้นะครับ นี่จะเห็นว่าข้างล่างนี้คือกิ่งเก่านะครับ นี่ครับ ตัวกิ่งเก่ามันจะเป็นสี เขียวเข้มนะครับ สีเขียวเข้มแล้วดูมีสีขุ่นๆด้วยนะครับ มันจะมีตามันนะครับ ตามันใบมันจะหล่นออกจากตาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกิ่งใหม่จะเห็นไหมครับ มันจะมี กิ่งเขียวนะครับ แล้วก็จะมีใบอยู่ที่กิ่งของมันนะครับ เนาะก็จะทำการตัดนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละ ความถี่มีที่จะปลูกหลายที่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มาตัด ความยาวนะครับไป เห็นมันยาวนะครับทีนี้ความยาวเราจะไม่ใช้ยาวขนาดนี้ใช้อยู่ประมาณ ไม่เกิน20เซนนะครับประมาณ15-20เซนก็คือประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็ตัดใบมันออกทั้งหมดนะครับ ตัดใบมันออก เพราะว่าใบมันจะคายน้ำนะครับ ถ้าเรา เอาไว้มันก็จะทำให้มันเหี่ยว มีโอกาสตายนะครับ ทีนี้แต่เราจะไม่เอาออกหมดนะครับเราก็จะเหลือไว้นิดหนึ่งนะครับ ตัดไว้ครึ่งใบนะครับตรงนี้ก็คือ พอให้มันได้คายน้ำบ้างนะครับตรงนี้ก็ตัดให้เขียวนะครับ <coughs> อันนี้ก็ได้แล้วครับกิ่งพันธุ์ที่เราจะทำการ ปักชำกิ่งต้นราตรีนะครับโอเค ครับ จริงๆก็ชำได้หลายกิ่งนะครับ แต่เนี่ยปกติผมจะชำพวก กิ่งมะนาว กิ่งส้มโอ กิ่ง
อะไรล่ะจำไม่ได้เจ้าชื่อกิ่งอะไรกิ่งอะไรวะ มันพอกล้วยนะ
เลมอน
อ๋อกิ่งเลมอนใช่ใช่ใช่ก็ประมาณกิ่งเลมอนพวกนี้ครับจะชำได้ดีนะครับ แต่ว่านี้ผมเป็นครั้งแรกนะครับที่จะลองชำกิ่งของ
ลาตี
กิ่งดอกลาตรีดูนะครับ เนาะ เพราะว่า มันไม่ได้เม็ดนะครับ <laughs> ปกติพอเมล็ดจะดีที่สุดนะครับแต่ว่า ดอกราตรีผมมันอยู่ในร่มนะครับมันก็เลยไม่มีเมล็ดสักทีนะครับซื้อมานานแล้ว ซื้อมาปลูกนานแล้วครับทีนี้ผมอยากขยายพันธุ์มันครับเพราะดอกมันหอมมากทีนี้ผมก็เลยต้องลองปักชำกิ่งดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ครับทีนี้ก็คือพอเราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ เนาะอันนี้คือกิ่งพันธุ์ที่ได้นะครับ ทีเนี้ย ผมก็จะเอามาแช่ปกติมันจะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับแต่ผมไม่เคยใช้นะครับ พ่อผม เคยบอกว่าแทนน้ำกะปิก็แทนได้นะครับกะปิก็ประมาณ นี้ครับก็ เอาไปขวดนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ กะปิแบบนี้นะครับใช้กะปิแทนนะครับก็ แทนน้ำยาเร่งรากได้เหมือนกันนะครับก็แช่ไว้ประมาณสัก20 นาทีก็ได้นะครับเนี่ยแช่รากไว้ ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ ต่อไปก็วิธีการเตรียมดินนะครับเตรียมดินก็จะเป็นดินที่ พูดพยายามให้เป็นดินที่สารอาหารน้อยนะครับออกไปทาง ดินร่วนปนทรายนะครับเนาะ ถ้ามันสารอาหารเยอะทีเนี้ยมัน ต้นมันจะดูดซับสารอาหารนะครับทีเนี้ยใบมันจะงอกออกมาแล้วรากมันจะไม่งอกนะครับก็เสียได้ ผสมน้ำนะครับที่ความชื้นประมาณ 60% นะครับบางทีก็ จะ 60% เท่าไหร่มันก็อาจจะไม่รู้นะครับอย่าให้แฉะเกินไปแล้วก็อย่าให้แห้งเกินไปแล้วแห้งก็ตายนะครับ ก็ 60% มันก็ประมาณ คือเราดินขึ้นมานะครับ พอผสมดินแบบนี้นะกำดินนะครับกำดิน ถ้ามีน้ำไหลออกมาเนี่ยแบบเนี้ยก็น่าได้นะ ก็ให้น้ำไหลออกมาประมาณนี้นะครับก็คือใช้ว่า ความชื้นประมาณนี้ใช้ได้นะครับเนาะ อันนี้คือการผสมดินกับน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาใส่ในขวด จะเป็นแก้วพลาสติกก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นขวดแบบนี้ก็ได้นะครับก็ ยัดใส่เข้าไปเลยครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับกดให้แน่นๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ก็เสร็จแล้ว
ได้กันฮะ ทีนี้ ก็เอามา เย็บลงไป ประมาณนี้นะฮะ ก็ถุง ไปมันออก ไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ จะรัดยาง2เส้นก็ได้นะครับ ผมจะรัดยางไว้2เส้น ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับว่า รากมันจะแทงออกมาให้เราเห็นไหมนะครับเนาะนี่ก็จากนั้นก็ทิ้งไว้น่าจะประมาณ20 วันถึงเดือนหนึ่งนะครับ รากมันก็จะแทง เนาะเท่าจากที่ผมเคยทำมานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จากนั้นก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เอาไปใส่ไว้ในที่ร่ม นะครับ ไม่ให้โดนแสงนะครับ ไม่ให้โดนแดดนะครับ เดี๋ยวใบมันก็จะเหี่ยวนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันจะมีการคายน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปักชำกิ่ง หรือคนเรียกว่าวิธี ควบแน่น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ต่อจากคลิป ต่อจากรอบที่แล้วที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือปักชำกิ่งหรือว่าควบแน่นนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นี่ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วครับ คือดินที่ผมผสมมันจะไม่ค่อย ผมคิดว่า มันน่าจะแข็งเกินไป เพราะมันเป็นดินเหนียวผสมดินทรายนะครับ รากมันก็เลย ไม่ได้ออกทะลุออกมาให้เห็นนะครับปกติเดือนหนึ่งแล้วอ้าวออกมาแล้วครับนี่เห็นไหม เข้ามาดูใกล้ๆนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยก็คือรากต้นนี้มันออกมาแล้วนะครับเนี่ย คือแบบนี้เราก็เอาออกมาปลูกได้เลยนะครับประมาณเดือนหนึ่งมันก็แสดงว่ารากมันออกมาจริงนะครับใช้ได้นะครับต้นไม้ไม่ว่าแต่ชนิดไหนก็แล้วแต่ถ้ามีรากงอกออกมาถ้าลงดินปุ๊บคือรอดแน่นอนนะครับ แป๊บนึงต้องตัด ผมเองผมจะตัดออกแบบนี้นะครับเห็นไหม ตัดออกครับ ทำยังไงก็ได้นะครับคือให้มันเหลือ ดินที่เป็นก้อนนะครับนี่รากมันออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมราก 100% นะครับ โอเคนะครับก็จะได้ก้อนมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็ เราก็จะขุดลงหลุมนะครับ โอ้ยพอดีเอาดินใส่มามันเยอะไปนะ แต่ว่าดินตัวนี้แร่ธาตุมันจะไม่มีนะครับ เนาะเราก็พยายามเก็บออกไม่ต้องให้มันเยอะก็ได้นะครับ มันงามช้านะครับแต่เอาใส่ไปทั้งก้อนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเองผมจะไม่ใส่เพราะมันจะงามช้า ผมจะเอาใส่ แบบนี้นะครับ จิบเข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาดินใส่ ดินใส่เข้าไป ก็เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปรอให้มันโตนะครับ เนาะ เอาไปรอรดน้ำปกติรอให้มันโตออกดอก ออกใบออกแตกกิ่งเนี่ยเราก็สามารถลงปลูกดินได้แล้วนะครับเนาะ ผมรอดูอีกต้นหนึ่งนะครับจะมีไหม ถ้าไม่มีผมจะแกะออกให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับอันนี้ไม่มีรากไม่พ้นออกมานะครับ มาลองดูนะครับ อันนี้คือรากไม่โผล่ออกมาตรงข้างๆถุงนะครับทีเนี้ยผมจะลองเลยครับผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ ว่ารากมันออกงอกมาไหมนะครับ ผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ ยังไม่ถึงต้นวันนี้นะครับ รอดูนะครับว่ารากมันจะออกมาไหม ยังไม่มีรากเลยเว้ย
ยังไง
นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหม นี่ครับรากออกมาแล้วนะครับ นี่ครับรากออกมาแล้วแค่นี้ก็ปลูกได้แล้วนะครับก็ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เลยแล้วก็เอาใส่เข้าไปเลย นี่ ก็ปลูกได้นะครับ ต้นราตรีเนี่ยมันเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะตัดต่อพันธุกรรมยากนะครับ เพราะว่ารากเขาค่อนข้างกิ่งเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวิธีการควบแน่นกิ่งไม้กิ่ง ดอกราตรีนะครับ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย